สูตรนี้ไปต่อนะครับผมสูตรเด็ดวิ่งบนแม่นๆที่ผมลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่าเข้าทั้งหมดสามสูตรนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรเด็ดวิ่งบนนะครับที่ผมลงให้มีทั้งหมด เจ็ดสูตรนะครับ มีสูตรที่ยังเข้าอยู่ประมาณห้าสูตรนะครับ มีสูตรหนึ่ง สาม ศูนย์ หก ห้า หก แปด สี่แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ สูตรที่เข้านะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับมันออก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้านะครับ สามตัวก็คือหนึ่ง สี่ ห้านะครับ ดังนั้น มันจะเข้าในสูตรที่หนึ่งตรงนี้ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสี่ มีอยู่สามสูตรที่เข้า นะครับ แล้วก็มีสองสูตรที่หลุด ศูนย์ หก ไม่เข้านะครับเจ็ด เก้า ก็ไม่เข้า ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะมาลงงวดใหม่ ทั้งสามสูตรเลยนะครับว่าสูตรเด็ดวิ่งบน ทั้งสามสูตรงวดใหม่จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรหนึ่ง สามจะเป็นสูตรเก่าในสูตรที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขหนึ่งนะ เข้าที่เลขหนึ่งในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ มันออกหนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้านะครับ ก็เอาผลรางวัลงวดใหม่ตั้งนะครับ คือสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า วิธีการคำนวณของสูตรนี้ ใช้หลักหมื่นนะครับใช้หลักหมื่นมาบวกหลักร้อยบนสามครั้ง บวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง ดังนั้นจะได้หลักหมื่นคือเลขห้า หลักร้อยบน สามครั้งนะครับ ตำแหน่งแรกคือเลขห้า บวกหลักร้อยบนสามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม แล้วบวก เลขสามคงที่เท่ากับ ห้านะครับบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ได้หนึ่ง นะครับหนึ่ง สูตรมันจะต้องบวกสองนะครับหนึ่งบวกสองได้สามก็ได้เลขเดิม ได้หนึ่งกับสามนะครับต้องรอดูในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ หนึ่งกับสามนะครับในสูตร เด็ดวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งจะเข้าต่อหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำสถิติเอาไว้ให้ดูนะครับงวดหน้านะ วิ่งบน มีหนึ่งสาม นะครับมีหนึ่งสาม เดี๋ยวผมจะทำเอาไว้ให้ดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาว่า จะใช้หลักไหนเอาไว้ตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ มาดูสูตร ที่สองนะครับ สูตรที่หลุดไปก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะครับนี่สูตรที่หลุดไปก็ไม่เข้านะครับ สูตรศูนย์หก สูตรนี้ก็ไม่เข้านะครับหลุด นะครับนี่ศูนย์หก นะครับ ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่ศูนย์หก ในสูตรนี้ก็ไม่เข้านะครับ จะอยู่ในสูตรที่สี่นะครับจะอยู่ในสูตรที่สี่ก็ไม่เข้านะหลุดนะครับ มันออก หนึ่ง หนึ่งสี่ห้านะครับ ใครจะไปคำนวณงวด หน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการคำนวณตามนี้นะครับ ในสูตรที่สี่ที่หลุดไปนะครับ มาดู สูตร ที่ ยังเข้าอยู่นะครับ ดูก่อนนะครับว่าอยู่ที่หน้าไหนนะ สูตรนี้ สูตรนี้หลุดไปแล้วนะครับน่าจะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับ สูตรเด็ดวิ่งบนนะอยู่ในสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้า คือสูตรห้าหก เข้าที่เลขห้านะครับหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า คือเลขที่ออก เข้าเลขห้าในหลักหน่วย วิธีการคำนวณเอาร้อยบน บวกหน่วยบนสามครั้งบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับดังนั้น ก็เอาผลรางวัลที่ออกคือหนึ่ง สี่ห้าตั้งนะครับสูตรนี้คำนวณง่ายนะครับ เอาหลักร้อยบนแล้วบวกหลักหน่วยบนสามครั้งนี่นะครับตรงนี้ ดังนั้นจะได้เลขหนึ่ง นะครับบวก ห้าบวกกันสามครั้งก็สามห้าสิบห้า แล้วมาบวกเลขสามคงที่เหมือนกันนะครับเท่ากับ หนึ่งบวกสิบห้าได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่งนะครับ สูตรมันจะต้องบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งก็คือได้สิบได้ศูนย์นั่นเองนะครับ สูตรเด็ดวิ่งบนในสูตรที่ห้า ได้เก้าศูนย์นะในสูตรที่ห้านะครับ ได้เก้าศูนย์ นี่นะครับสูตรห้าหก นะครับสูตรห้าหกตรงนี้ก็คืองวดใหม่ได้ห้าศูนย์นะครับ ดังนั้นผมก็จะเอาตัวเลขที่คำนวณได้งวดใหม่เอามาทำสถิติเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับงวดใหม่ได้เก้า ได้ศูนย์ เอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรเด็ดวิ่งบนในสูตรที่หกนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขสี่ หนึ่งสี่ห้า นะครับคือเลขที่ออก เข้าเลขสี่ ในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ สูตรนี้เนี่ยมันจะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบนสามครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหก เอาผลรางวัลที่หนึ่งนะครับตั้งก่อนนะครับ สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า สูตรจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งแล้วก็ หลักหน่วยบนสามครั้งนะครับดังนั้นได้เลขสี่เป็นตัวเด่นตัวแรก บวกหลักหน่วยบนสามครั้งก็สาม ห้า สิบห้า และสูตรจะต้องบวกเลขหนึ่ง นะบวกเลขหนึ่งคงที่ทุกครั้งเท่ากับ สี่นะบวกสิบห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบ ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นเลขแรก ศูนย์นะครับมันจะต้องมาบวกหกนะครับ สูตรนี้มันบวกหกนะครับศูนย์บวกหกก็ได้หก ดังนั้นในสูตรนี้ได้ศูนย์หกนะครับ สูตรแปดสี่ของงวดก่อนก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ แปดสี่ งวดใหม่ได้ศูนย์หกนะครับ ก็ ครบทั้งสามสูตรที่เข้าในงวดก่อนนะครับงวดก่อน เข้าสูตรหนึ่งสาม ห้าหก แปดสี่นะครับงวดใหม่ตัวเลขได้หนึ่งสาม เก้าศูนย์ ศูนย์หกนะครับ ส่วนสูตรที่ เจ็ดน่าจะหลุดนะสูตรที่เจ็ดนี้ สูตรที่เจ็ดน่าจะอยู่ใน ใน คลิปสั้นนะครับ หลุด ดังนั้นงวดใหม่ก็เอาตัวเลขสามสูตรนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบสูตรอื่นดูนะครับว่า มีตัวเลขไหนที่ตรงกันนะในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรวิ่งบนนะครับ แล้วงวดใหม่ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ผมจะลงสูตรเด็ดวิ่งบนสูตรใหม่ให้อีกนะครับ จะมีสูตร ลงให้อีกหลายสูตรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยทยอยลงให้นะครับอันนี้ดูสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็มีสูตรที่เข้าและก็สูตรที่หลุดปะปนกันไปก็หลายสูตรดังนั้นท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเลือกเอานะครับ สูตรไหนมันเดินต่อก็นำไปใช้งานสูตรไหนที่มันหลุดไปเดี๋ยวผมค่อยลงสูตรใหม่ให้นะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการ คำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับ ใช้เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ